สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถตัดอ้อย หรือว่ามาชมรถตัดอ้อยล้อยาง คนไทยสร้างเองครับ นี่แกะป้ายแดงมา 4 ปีแล้ว เบรกในตัวข้างหลังเนี่ย <laughs> อันนี้กลับนะครับ กลับ อ๋อ 200 พลังม้าครับ เหลือเฟือน้อง เครื่องยนต์ดูซาน ปฏิบัติงานนะครับ ตั้งเป้าสักปีละ 10,000 ตันพอพี่น้อง ตู้แอร์ สามารถเกษตรยนต์ครับจัดให้ ก็ตัดเร็วเหมือนกันครับ ทั้งตัวน่าจะ 5-6 ล้านนะครับนะ เต็มหรือยัง ตัดได้สะอาดเหมือนกันครับ ชัยนาทครับ แต่ว่าตอนนี้อยู่สุรินทร์นะพี่น้อง โอ้ อ้อยงาม ตรงนี้อ้อยงาม อ้อยงามอยู่ครับ ตรงนี้ โซนนี้ โอ้ ดูเกลียวปั่นอ้อยนะครับ เต็มแล้วเต็ม ฝุ่นเยอะครับ เดี๋ยวมาดูพวกรีบหน่อย รถไถครับนี่ เป็นทำเป็นโฟกลิฟต์ต้องมีด้วยครับ แพ็คคู่ อาจจะ รถ10 ล้อนี่ไม่ต้องวิ่งตามนะครับ เดี๋ยวจัดให้ นี่ เอารถไถ กลับหน้ากลับหลังครับนะ ก็เหมือนโฟกลิฟต์เลย แล้วก็เบรกครับนี่ มันจะช้าตรงนี้นิดนึง แต่ก็ไม่เกิน1 นาทีครับนะ นี่ครับ auto เลย กด auto เลย นี่ครับ น่าจะ2 ตันได้มั้งเนี่ยอ้อย นี่ฟอร์ดครับฟอร์ด นี่ ก็ทำอย่างนี้ครับเรื่อยๆ ตัดก็ตัดรอ แล้วก็เอาไปใส่ครับนะ โน่นครับ10 ล้อจอดรอ โอ้ย พัดลมแรงมากครับ เดี๋ยวดูอ้อยครับพี่น้องดูอ้อยนะ ดูใบอ้อยออกมานะ โอ้ ตรงนี้อ้อยสวยมาก3 เมตรหนึ่งแล้ว ดูสายพานนำรอง ดูแนวยาวนะครับ นี่ครับ โอ้ กลับหลังหัน แต่ข้อดีก็คือก็ล้อยางจะไม่ต้องใช้เทรลเลอร์ครับ โอ้แต่ทรงเขายาวมากนะ เวลากลับหลังนี่จะ ลำบากหน่อย ตั้งลำได้แล้ว เราวิ่งกันสักตั้งหน่อย เครื่องยนต์ยังแห้งครับระบบ หล่อเย็น ปั๊มเปิมยังไม่มีรั่วครับนะ เอา ลุยกันต่อครับ โอ้ก็แทงมิดเหมือนกัน สร้างโดยหจก.สามารถเกษตรยนต์ครับ โอ้ ตัดดีเหมือนกันพี่น้อง อุ้มในตัว เอ๊ะน้ำหนักน่าจะไม่เยอะ ประมาณสัก10 ตันได้มั้งครับ เต็มแล้วครับเต็ม ตู้แอร์หลอดไฟอะไรก็ ออกแบบได้ดีครับ ก็ ทรงเขาจะยาวๆ อ่ะ โอ้ โฟล์คลิฟต์มาแล้วครับประกบ พอชนตึ้งปั๊บเดี๋ยวยกครับ เรียบร้อยครับเนี่ย เครื่องยนต์200แรงม้าก็ อาจจะประหยัดเชื้อเพลิงครับนะ แรงม้าไม่เยอะ รถไถโฟล์คลิฟต์ไปแล้ว โอ้นี่แพ็คคู่ประมาณสัก แพ็คคู่ประมาณน่าจะ 5-6 ล้านนะพี่น้องนะครับ ลุยต่อครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ